สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เก่งหน่อย ชาแนล วันนี้พาพี่น้องมาเที่ยวน้ำตกแสงจันทร์นะครับเด้อ ไปครับ ไปเบิ่งนำกัน
มันเป็นวันหยุด
วันหยุดนะครับ นะครับ ทางลง ทางลงน้ำตกแสงจันทร์ คนหลาย มาเที่ยวนะครับเด้อ คนหลายครับ คนหลาย บรรยากาศรอบๆ ครับ โอ้ คนหลายครับ คนหลายหลาย ตกเนาะ ครับ น้ำตกที่สวย น้ำตกแสงจันทร์นะครับเด้อ มาเที่ยวหลังนะ บรรยากาศรอบๆ นะครับเด้อ มาเบิ่งครับ
พี่แพนอยู่ข้างล่าง มีเห็นพี่แพนไหมน่ะ พี่แพนอยู่นู่น
ครับ บรรยากาศรอบๆ รอบๆ น้ำตก งามครับ งามพี่น้อง น้ำตกแสงจันทร์นะครับ อยู่บนท้องน้ำเมือง ครับ รอบๆ ครับ รอบๆ รอบ บรรยากาศนะครับ มาครับ บานคลิปต่อไปพาออกไปข้างนอก วันนี้เอาส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ